สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายการบัวศรี is Happy ค่ะ มาแล้วค่ะแขกรับเชิญ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ไฮไฮลูกแป้ง <laughs> ไม่ใช่โกสินค่ะ
เย้เอาลูกแบงไปนู่นละ
สวัสดี
ไปละ
ฮะ อ้าว ไปแล้วเหรอ อยากกินอะไรอ่ะวันเนี้ย <laughs> ทำทำอาหารให้ลูกแป้งกินได้ปะ <laughs> ไม่ทำให้โก้กิน
ลูกแบงอยากกินอะไรครับ ลูกแบงอยากกินอะไรครับ เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 อะไรนะกินอะไรนะ
อะไรนะ
อ๋อ
รู้เรื่องไหมเหรอ
อ๋อ อ๋อ
คุยกับแมวรู้เรื่องนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ลูกแบงบอกว่า เอาข้าวแมวครับ
ข้าวแมวคืออาหารเม็ด
ข้าวแมว
ซื้ออาหารเม็ดส่งไปให้โก้กิน
ก็ อาหารเม็ดหรือว่าอาหารเปียกอะไรเฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
มันคือข้าวคลุกปลาทูป่ะใช่ไหมเหมือนมันแบบกึ่งแบบ
อ๋อ
เป็นข้าวผัดก็ไม่เชิง
มันก็มีข้าวหนึ่งปลาทู แล้วก็ เป็นพวกแบบพริกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยปะ
อ่าแล้วก็อาจจะเป็นการปรุงรสอาจจะใส่อย่างอื่นเพิ่มขึ้นไปเพื่อทำให้เป็นสูตรพิเศษข้าวแมวของเราก็เป็นไปได้
แบบคลุกๆกัน ใส่ใจพอ
ทำเป็นเมนูแบบสูตรพิเศษไงข้าวแมว is happy
เออ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปดูวิธีขั้นตอนการทำไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมแล้วเดี๋ยวจะโทรหาอีกทีหนึ่ง
ทางนี้ต้องศึกษาอะไรเพื่อเป็นตัวช่วยไหมครับ
คุณอยากจะช่วยอะไรก็ได้ค่ะ
อ่าโอเคงั้นงั้นโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมะรืนนี้นัดโทรคุยกันเนาะ
มันไม่ใช่วันนี้สิแกจะกินวันนี้ไหม
เอาวันนี้
รอก่อนนะ รอแบบหิวๆจะจะได้กินข้าวอย่างอร่อยอร่อย <laughs> เดี๋ยววันนี้เนี่ยสุดรักจะทำหน้าที่ทำกับข้าวให้พี่ตรินทานเองนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมวัตถุดิบก่อน ตอนนี้คือเราผ่านมาหลาย อี พี แล้ว เรามีเทคนิคเยอะแยะแล้วมั่นใจแล้วหนึ่ง
สวัสดีน้องสุดรักครับผม
สวัสดีค่ะพี่ตินค่ะ เดี๋ยววันนี้สุดรักจะอาสาทำข้าวให้พี่ตินกินเองนะคะฉันแบบ <laughs> ฉันรู้สึกเสียงฉันตอนนั้นฉันเหินมากเว้ยแบบว่า เขินอะเอาจริง มันมีให้เลือกมันมันมีสองสองสูตรข้าวแมวอะคือมันมีแบบผัดก็คือผัดรวมกันไปเลย กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเอามาคลุก โอเค อยากกินแบบผัดได้ งั้นเราก็เริ่มกันเลยแบบว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง
อ่ะอย่างแรกก็คือ
เราต้องทอดปลาทูก่อนจ้ะ เธอ ฉันไม่เคยทอดปลาทูมาก่อนในชีวิต แต่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะยาก
จริงปะ
เฮ้ย แต่มันใช้น้ำมันเปลืองมากเลยว่ะ น้ำมันหมดขวดเลยนะ เฮ้ย เปลืองมากอ่ะ หมดขวดแล้วอ่ะ
ทางนี้ก็ไม่เคยทอดปลาทูเหมือนกันครับเอาอย่างนี้ ไหนๆทำไม่เป็นแล้วระหว่างนี้เดี๋ยวจะช่วย
ได้
แต่ไม่ได้ช่วยทำอาหารนะช่วยสร้างบรรยากาศให้
สุดยอดที่จะร้องเพลงให้ฉันฟังเหรอ หรืออยากให้ฉันร้องเพลงให้เธอฟังไหม
เออ เอาเป็นกีตาร์เปล่าๆดีกว่านะฮะ
เพลงอะไรอ่ะ ปลาทูค่ะเอาปลาทูสองตัวเลยนะ
ได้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 
เฮ้ยเราขัดขวางจังหวะการร้องเพลงของคุณอ่ะ
เปล่าเปล่าไม่ไม่ทำเลยนี่ก็เล่นมั่วๆอยู่ร้องเพลงไม่ได้ตอนนี้เสียงยังไม่มาเพิ่งตื่น
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอนานเลยคือเจอโก้ก็คือตอนที่เล่นละครด้วยกันสุดร้ายสุดรักคือเมื่อนานมาแล้วหกปีที่แล้วแล้วล่าสุดที่เราเจอกันคือน่าจะงานรับรางวัลของแคส เราได้รางวัลคู่กันนะเธอที่เราขึ้นไปรับรางวัลคู่กันไง
ใช่ ใช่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 
เออ
เอ้ยความจำดี
เออแต่จำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ความจำดี เอาละครับผมไหนไหนไหนน้ำมันตอนนี้น้ำมันเป็นยังไงแล้วครับ
เออ ตอนนี้น้ำมันมันมันเริ่มมีเสียงแต่ว่า ไม่รู้มันร้อนหรือยังวะ ลองไหม ตากล้องพยักหน้าบอกว่าให้ลองเอาปลาทูลงไป
ได้
ลองเอามืออังไง
มัน เออเป็นสูตรที่บอกว่าเอามืออังแล้วถ้ามัน มัน สะดุ้งออกอะแสดงว่ามันร้อนแล้วถูกปะแต่นี่มันยังไม่ร้อน ก็ต้องรอก่อน
เอานิ้วจุ่มลงไปครับเอานิ้วจุ่มลงไป
ลองไหมล่ะคะอยากลองไหมล่ะจะใส่เข้าไปแล้วนะ กริบอะเอาไงอะ เอาขึ้นมา อย่าพึ่งคืออะไรอย่าพึ่งคือเอามันขึ้นมาก่อน ทำไมเตาไม่ร้อนอีกแล้ววะ ฉันเอาปลาทูลงไปแล้วแต่ว่าเสียงมันก็เป็นความปุดๆแบบน้อยๆอ่ะ
แต่มันไม่ซ่าอย่างเงี้ย
เออมันไม่ซู่ซ่า เราทำถูกไหมคะทุกคนหรือว่าเราต้องรอให้น้ำมันมันร้อนกว่านี้ แต่ก็ได้แหละนี่ไงแล้วก็เราต้องรอต่อไปงั้นระหว่างเรารอทอดปลาทูอ่ะเราไปเตรียมพวกแบบกระเทียมต่างๆก่อนดีกว่าเนาะ จะได้ รวดเร็ว
เอ่อขอ request อีกหนึ่งอย่างครับพริก
ครับ
พริกเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นไม่ต้องใส่หรือไม่ต้องใส่เยอะหรือไม่ต้องใส่เลยก็ได้ครับเพราะว่าผมไม่ทานเผ็ดนะครับ
คุณไม่กินเผ็ดเลยเหรอ ได้ได้ได้ไม่ใส่พริกก็ได้ก็ใส่แค่หอมกับกระเทียม หุยปลาทูหอมมาก หอมมาก เฮ้ยอาพริกกลับมา ก็เริ่มกรอบแล้วนะ เขาบอกว่าให้ให้ทอดปลาทูพอสุกพอ
แล้วแบบไหนเรียกว่าสุก
นั่นน่ะสิแบบไหนที่เรียกว่าสุกอะ แล้วก็เรากำลังจะ ทำ หั่นพวกหอมแล้วก็กระเทียม
ก็คือสรุปพริกเนี่ยใส่เพื่อสีสันล้วนๆเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เราไม่ใส่พริกลงไปในข้าวแต่ว่า ปกติกินอ่ะมันมีพริกน้ำปลาปะ
มีมี
เออเดี๋ยวจะใส่พริกไปในพริกน้ำปลา ให้ นิดหน่อยให้มันมีสีสันไม่งั้นมัน
สรุป
มันจะเป็นน้ำปลาอย่างเดียว
สรุปมันคือพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกครับ
พริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริก ไม่รู้เธอเรียกอะไรฉันเรียกพริกน้ำปลาน้ำปลาพริกเออก็เหมือนกันนั่นแหละ
เผื่อเผื่อเผื่อให้เอ่อคนดูคอมเมนต์หน่อยนะฮะว่ามันเรียกพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริก
ปลาทูเราคิดว่า
เฮ้ยแล้วได้ยินเสียงแบบซ่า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 
ใช่เธออยากให้ได้กลิ่นอยากให้มีเป็นแบบ ห้า ดี ให้แบบได้รับรสถึงกลิ่นด้วยเดี๋ยวไปเอากระดาษทิชชู่แป๊บ อยากฟังเพลงพี่โก้อะค่ะ
อยากฟังเพลงอะไรนะฮะ
เพลงใหม่อะเพลงใหม่ล่าสุดเพื่อนกันไม่ตลอดไปอะไรสักอย่าง ใช่ปะ
เกือบแล้วเกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว เพลงตลอดไปไม่มีจริง
อ๋อเอา
จาก Rooftop featuring Wonder Frame
ไม่ไม่มีคำ ว่า อะไรนะ
Rooftop featuring Wonder Frame ครับ
เออ
ตลอดไปไม่มีจริงนะครับฝากไปเอ่อ กดฟังกด
ได้ค่ะ
แชร์กดไลค์กดคอมเมนต์ กดอะไรมีอะไรให้กดก็กดหมดนะฮะยกเว้น dislike
แกฉันควรชวนแกคุยไปเรื่อยๆแต่ฉันน่ะหั่นหอมแดงฉันไม่รู้ว่าหั่นยังไงเว้ยฉันก็หั่นมั่วๆไปอะทำไงดีวะ
ไม่เป็นไรหรอกหอมแดงมันไม่ต้องหั่นยังกินได้เลย ชิวๆ
ไม่จะให้ใส่ลงไปทางอันเฮ้ยปลาทูสุกยังอันนี้เรียกสุกยัง
ต้องให้เขาดู
อันนี้เรียกเรียกไหม้แล้วหรือเปล่า
บ้าอุ้ย มันดูเหมือนพร้อมจะระเบิดเลยอะปลาทูปากอ้าแล้วนะมันน่าจะได้แล้วปะ
อ๋อมันอ้าปากแล้วใช่ไหม
อ้าปากแล้ว
ถ้ามันอ้าปากแล้วแปลว่ามันหิวให้หาอะไรให้มันกิน
เอาเหรอ ระหว่างรอปลาทูเย็นมันจะมี คำว่าเย็นไหมอุ้ยเป่าพัดลมเอาพัดลมมา ช่วยช่วยทำให้ให้มันเย็นเร็วขึ้น
อ๋อก็คือพอทอดเสร็จก็ต้องพักให้มันให้มันหายร้อนก่อนเราจะได้แกะได้ถูกไหม
ใช่ หิวยังอ่ะ
หรือก็หรือตอนร้อนๆก็แกะไปได้เลยแค่แบบใช้ส้อมใช้ช้อนอะไรเงี้ย
โก้ไปแกะก้างเองได้ปะ
งั้นเอองั้นเอามาทั้งตัวเลยก็ได้ครับถ้าจะอย่างนี้ตอนที่เตรียมเอ่อตอนที่วางไปเตรียมเตรียมอาหารนะก็หยิบมือถือมาเออว่าจะสั่งสั่งอาหารสั่งข้าวสั่งแก๊ปมากินก็เข้าไปดูแล้วก็คิดไปคิดมาเฮ้ยเดี๋ยวก็มีคนส่งข้าวมาให้เรากินนี่หว่าแล้วยังไม่ได้สั่งดีกว่าเดี๋ยวรอดีกว่า
เออ เฮ้ยอย่าคาดหวังนะ
ก็น่า บอกเฉยๆ
หรือว่าเตรียมเตรียมสั่งไว้รอก่อน เผื่ออาจจะต้องได้กิน
ไม่ ไม่เราจะทุบหม้อข้าวเราจะฝากท้องไว้กับข้าวแมวมื้อนี้เท่านั้น
อาหารของแก ได้ค่ะเดี๋ยวจะจัดให้ จะใส่ใจลงไปอย่างดี สิ่งที่ทำลงมาเนี่ยเรียกว่าใส่ใจหรือเปล่าใส่ใจ พูดเองเออเอง เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะรีบทำใกล้เสร็จแล้วโก้ใกล้เสร็จละแป๊บเดียวเดี๋ยวโก้ไม่ได้กินข้าวนี่เที่ยงครึ่งแล้วจากตอนแรกสิบเอ็ดโมงครึ่งตอนเนี้ยมือสั่นแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วจะด้วย
เอ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
จะทาน ร้อนหรือยัง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนผัดแล้วค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็หัวหอมลงไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ข้าวสวยลงไปผัด แล้วก็ปรุงรส ใส่ปลาทูปรุงรส ข้าวสวยไปอ่านมาเขาบอกว่าต้องต้องให้มันเย็นด้วยอ่ะ ข้าวมันจะได้แบบว่าเหมือนร่วนๆอ่ะ ไม่ไม่แบบไม่เละเกินไปอ่ะ
ไม่ไม่แบบติดเป็นก้อนอะไรอย่างงี้เนอะ
แต่ตอนนี้ติดเป็นก้อนเลยนะ
อ่ะ
แล้วก็ใส่ปลาทูลงไป ไม่ใส่พริกเลยเนาะ
ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับผมเอาแบบ เอา เอาแบบแปะๆมาตอนหลังโรยๆมาก็ได้แต่ถ้าถ้ามันเผ็ดไปเดี๋ยวเขี่ยออก
อ่ะโอเคได้ปลาทูเยอะมากเลยอะ แล้วไงต่อนะ ผัดข้าวแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลา เฮ้ยหอมอยู่นะ หอมอยู่ เดี๋ยวนี้เรามีการตวงแล้ว เพราะว่าในคอมเมนต์หลายรอบบอกว่าทำไมทำไมบัวศรีถึงไม่ตวงจ๊ะ มันจะได้แบบว่า <laughs> ค่อยๆชิมไปอะไรอย่างนี้ ซอสปรุงรส อ่ะ เท่านี้ เราก็น้ำตาลทราย เฮ้ยหอมอยู่หอมอยู่ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาเลยนะ
อืม
ไม่ใช่นี่เกลือ เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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  แล้ว
แล้วน้ำตาลอยู่ไหน
แล้วน้ำตาลอยู่ไหนอะ
อุ้ยหอมมากอ่ะ
หอม
หอมจริงๆ
หอมซอส
อืม
อ๋อคือที่มันเค็มเพราะว่าตะกี้จะใส่น้ำตาลแล้วไปใส่เกลือแทนใช่ไหม
ไม่ไม่ เฮ้ย
ได้อยู่
ข้าวมันเหนียวหนุบก็เราว่าได้แล้ว ให้ลองไปกิน เดี๋ยวให้ลองชิม เดี๋ยว
ได้
ทำทำพริกน้ำปลา ไปด้วยเนาะเผื่อแบบว่าเอาใส่หรือว่าอยากได้มะนาวอย่างเดียว
พริกน้ำปลามัน อ๋อมันมันต้องมีพริกน้ำปลาด้วยดิเนาะเอาเอาด้วยครับเอาด้วยครับพริกมะนาวน้ำเอ้ยพริกมะนาวน้ำปลาเอ้ยพริกน้ำปลามะนาว
โอเค เดี๋ยวรีบส่งไปให้
ไม่เป็นไรครับ รอได้ครับ
ได้เอออย่าทำได้อย่างนั้น ก็ใส่กระเทียมหอมซอย แล้วก็พริกลงไปนิดหน่อย homemade มากๆ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน โอ้โห เยอะเว้ย น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มะนาว มะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะคือเท่าไหร่อ่ะ การทำอาหารเนี่ย มันต้อง ใจเย็นจริงนะ โอ้โห มีด
ใจเย็นตรงมีดนี่แหละ
มีดก็ไม่คมเลยค่ะ ชิมก่อน ใครเขาชิมพริกน้ำปลาตรงๆอ่ะ <laughs> มันก็เป็นรสพริกน้ำปลาที่ใส่มะนาว โอเค ได้ ข้าวแมวเสร็จแล้วค่ะ ไม่มีสีสันใดๆทั้งสิ้น จริงๆเขาต้องมีแบบว่า แตงกวา มีผักชีโรยหน้าด้วย แต่ว่าลืมซื้อมา <laughs> ก็เลยได้แบบนี้ ก็ไม่กินผักหรอกคิดเอาเอง
ได้เวลาที่เราจะชิมแล้วนะครับ ตอนที่ก่อนชิมเนี่ยอยากรู้ก่อนว่า เคยมีส่งให้ใครแล้วแบบเขาเขาคอมเมนต์ feedback แบบหนักที่สุดที่เคยเจอคืออะไรครับ
ไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่ปกติแล้วคือจะทำแบบฟุกอย่างไม่น่าเชื่อว่าแบบอร่อย อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ก็มีแบบเทปแรกที่เพิ่งเปิดมาเลยอ่ะ ก็จะเป็นแบบว่าเค็มไปแล้วสุดท้ายก็คือกินไม่ได้
เพื่อเป็นการฉีก เราจะแบบคอมเมนต์แบบจริงจังเลยนะ แบบไม่อวยใดๆทั้งสิ้น อะไรดีบอกดี อะไรไม่ดีบอกไม่ดี
ดี
ดมก่อนดมก่อนอืมกลิ่นโอเคกลิ่นดี เหมือนเหมือนเหมือนที่บอกตอนทำว่าอยากให้ได้กลิ่นเนี่ยโอเคได้กลิ่นแล้ว happy กลิ่นดี เดี๋ยวลองชิมแบบ ยังไม่ต้องปรุงไม่ต้องใส่อะไรก่อน เพราะว่ามีมะนาวมาให้ด้วยกับพริกน้ำปลาด้วยเนาะ
อ่าฮะ
พี่ชิมแบบกรรมการมาสเตอร์เชฟฮะต้องใช้ส้อมตักนิดเดียว แล้วก็ดมก่อน
ต้องเตรียมขาตั้งกล้องเอาเอาไว้รอเลยไหม
หม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์
กว่าจะได้กิน โอ้ย โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเชฟบีบมะนาวก่อนดีกว่านะครับ
อ่ะ อ๋อค่ะ แล้วแล้ว
จะได้เป็นรสชาติที่ที่เอ่อคุณบัวตั้งใจทำให้ผมชิมจริงๆเนี่ยบัวครับ
ค่ะ
วันนี้บัวตั้งใจจะทำเมนูอะไรให้เชฟทานครับ
เมนูข้าวแมวค่ะ
หลังจากที่เชฟได้ทานแล้วเนี่ย
ค่ะ
เชฟรู้สึกว่า นี่อ่ะลุ้นตัดตัดตลับไปผู้เข้าแข่งขันคนอื่นเชฟรู้สึกว่ามันเป็นข้าวแมวที่ อร่อย เชฟว่าเป็นข้าวแมวที่ เป็นข้าวแมวจริงๆนะครับ เพราะว่าเรื่องของรสชาติแล้วก็เรื่องของส่วนผสมเนี่ย ทุกอย่างบัวทำได้ถูกต้อง เหมือนอย่างที่เชฟป้อมได้บอกสูตรไว้ตอนแรกใช่ไหมครับอ่าขอบคุณมากครับเชฟป้อมครับ และเชฟเอียนเลยครับเชฟเอียนเป็นไงบ้าง
โอ้ยคุยกับแม่ซื้ออีกอ่ะ
อะไรเหรอนี่นี่เชฟจะ airtime เยอะเกินไปแล้วใช่ไหมครับตอนแรกตอนที่ชิมตอนยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ปรุงอ่ะรู้สึกว่าขาดอะไรไปนิดนึง
อ่าฮะ
แบบ เหมือนต้องเติมเลยแหละแต่พอบีบมะนาวแล้วอ่ะคือดีเลยช่วยได้เยอะมากเหมือนเหมือนรสชาติมันเข้ากันแล้วก็ ใส่น้ำปลาพริกนิดหน่อยก็อร่อยคือใส่เยอะใส่เยอะจะเค็มเพราะว่าคือเดิมมันปลาทูมีความเค็มอยู่แล้วนะ
อ่า ข้าวมันมีความเค็มอยู่แล้วใช่ไหมเชฟให้คะแนนเถอะค่ะทางบ้านรอนานแล้วค่ะ
อ่ะ โอเคเชฟจะให้คะแนนนะฮะเต็มเท่าไหร่เต็มสิบนะ
เต็มสิบค่ะ
ถ้าเกิดว่าคะแนนเต็มสิบเนี่ย เชฟขอเป็นอย่างนี้ละกันเชฟจะให้คะแนนเทียบกับเมนูข้าวแมวทั่วไปที่เชฟเคยทานถ้าแค่ในข้าวแมวเนี่ยอันนี้เชฟให้เก้าคะแนนเลยครับ
เก้าคะแนนว้าว
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกรสชาติดีกลมกล่อมสูตรถูกต้องแล้วก็ดีดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนที่ทำกันเนี่ย เชฟเลือกให้เอาไปผัดถูกไหมฮะให้เอาข้าวไปผัดมันทำให้ตัวข้าวเนี่ยมันมีกลิ่นหอมแล้วก็มีความแบบ
อ่าฮะ
มันๆของตัวข้าวนิดนึงซึ่งตัวนี้เชฟก็ช่วยได้มากนะครับ
อ่าฮะ เฮ้ย happy มากค่ะ
นี่ถึงช่วงขายของกันขายของได้ยัง
ได้ได้ถึงช่วงเวลา airtime ของคุณค่ะ
อ๋อ อ่าโอเคขายของนะครับแหม กินอาหารเสร็จเนี่ยเราก็อยากจะได้ตัวช่วยดีๆนะครับมาช่วยเอ่อ ช่วยบำรุงแล้วก็ช่วยย่อยด้วยนะครับแล้วก็ในสมัยนี้เนี่ยโปรไบโอติกคือสิ่งที่จำเป็นกับลำไส้มากๆนะดูที่ยังใส่สารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวมากมายนะครับมันมันดีจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ไปค่ะ ทำหน้าอร่อยด้วยค่ะ
อืม ทำหน้าอร่อยนะฮะ
เออทำหน้าอร่อยแบบเหมือนรับเล่นโฆษณารสชาติ ว้าวมากเลยค่ะคุณโก้
ฮะ อร่อยจริงๆอาหารเสริมตัวเลือกโควาซินช็อตครับ
<laughs> ใช่เออ ครับ
ตอนนี้ก็มีมีเพลงเนี่ยแหละเพลงของวง Rooftop นะครับมีเอ่อเพลงตลอดไปไม่มีจริงแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ละครเรื่องอะไรจ๊ะ
ชื่อเรื่องปางเสน่หานะฮะ
ได้เลยวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะที่มาเป็นแขกรับเชิญให้เรา
ขอบคุณเช่นกันครับที่ให้ข้าวเอ่อเด็กน้อยคนนี้ได้ทานไปอีกได้อิ่มท้องไปอีกหนึ่งมื้อ
ได้บ๊ายบายนะ thank you มากเลยขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ
ได้เลยขอบคุณมากบ๊ายบายถือว่าคนกิน happy บัวศรีก็ is happy เหมือนกันค่ะยังไงก็ขอบคุณโก้มากๆเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญให้ในวันนี้นะคะแล้วก็ยังไงฝากติดตามบัวศรี is Happy ใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะยังไงถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์นะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลยอยากให้ทำอะไรหรือว่ามีข้อเสนอแนะยังไงนะคะก็คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวบัวตามไปอ่านค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่ช่อง hubsub Official ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย